บทที่สิบรัตนสูตรยาน,า,ตานิทภูตานิสมาคตานิภูม,มานิวายานิวะอันตะลิเคสัพเพวภูาตาสุม,มาาพระวันตุอัดโธปสักัจจะสุนันตตภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกะโรธามานสิยาปชัยยะทิวาจะรัตโตจะหะรันติเยภะลิงตัสมาหินีรักขะถอัปปะมะตายังกินสิวิตตังอิทะ,ะวาวา คาสเกสุบายังละตะนางปะนีตังนโนสะมังอิทิอัติตถาคเตนะอิธรมปิพุเทรัตะนังปะนีตังเอเตนะสเจนะสวัสดิหอตุพะยังวิราคังอะมะตังปะนีตังยะทัชชาสักยะมุนีสะมาหิโตนาเตนะธรรมีนะส สมาธิกินจิอิธรรมปิธรรมีรัตนปนิทังอิติเเตนัสเจนะสวัสติโหตุยมพุทธเสยโทปะริวัน,นยีสุจริงสมาธิมานันตะลิกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสะโมนะวิชติอิธรรมปีธรรมีรัตนปนิทางอิติเเตนัสเจนะสวัสติโหตุเยปุคลาอัฏฐสัตตังปะสัทธาจตตาลิเอตานนโยคาเนโหติ เตท,ทัคขิเนยาสุพัสสะสาวกาาเอเตสุนินทานิมหัพพลานิอิทปิสังเครตนามิตังเอเตนะสจจนะสวัติโหตุเยสุปยุตามะนาสาทันหิน,นิกามิโนโคตะมะสาสะนัมหิเตปติปัตาอะัตะตังวิภัหะรัทามุธานิพุติงพุญยะพุญ ปุญชะมานาอิทัมปิสังเครตนังปณิตังเอเตนาสเจนะสวติหงตุยะถินทักิโรปะทะวิงสิโตสิยาจะตุ้งพีวาเตพีอะสัมปะกัมปิโยตะถูปะมังสับอริสังวะธามิโยอาริยสัจจานิอะเวจะปัสติอิทัมปิสังเครตนังปณิตังเอเตนาสเจนะสวติหงตุเยอริยสัจจานิวิภาวรันติคัมพี ละปัญเยนะสุเทศิตานิกินยาปิตีโหติภูสัป,ปะมะตาณเตภะวังอัฏฐะมะมาภิทิยันติอิทัมปีสังคิรตนงปนิตังเอเตินัสาเจนะสวติโหตุสหาวะทัสสะะสัมปะทายะ ส no liebe, ัยาสุธรรมะหิตาพระวันติสักายทิฐิวิจิกิจิตตันจาสีลพะต่างวาปิยะทัติกิจิตจตูตะปายหิจะวิปโมโตชจาภิฐานานิอภพโพกาตงอิธรรมปิสังคิรัตนาปณีตังอินตินาสจินาสุวติโหตุอินยาปิโสกัมมังกะโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวา อะภะโพโสตัสสะปฏติชะทายะอะภะพาตาติถะปะทัสสะอุตตาอิธรรมปิสังคีรตานังปณิตังเอิเตนะสัตเตนะสุวติภูตุตวะนาบะคุมเพยะถาพุสิตะเคคิมหานะมาเสปะถามาเสมิงคิมเหตะถูปะมังธรรมะวะดังอเทสยัยนิพพานะคามิงปะละมังนิม ปะละมังหิตายะอิทัมปิพุทธะรัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุวะโรวะรันยุวะระโทวะลาหะโดอนุตตะโดธรรมะวะดังอธิไสยิอิทัมปิพุทธะรัตนปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุขีน,งนางปุรานังณวังนัตถิสัมภะวังวิรัตตาจิตายะติเกภวสมิงเตขีนาพีชาวะ ปวิรุณหิฉันทานิพันธินิพ <S <S ันต <S ess ffer humming Inaudible> ิส <S ess> ีต <table> ีรายะถายัมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนะปนีตังเอตินะสะเจนะสวัติโหตุยานิทาพูตานิสมาคะตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคะตังเทวมนุสสะโปชิตังพุทธังนะมัสสะมะสุวัติโหตุยานิทาพูตานิสมาคะตานิภูมานิวายานิวะอันตะลิเคตถาคะตังเทวมนุสสะโปชิตัง ธรรมังนมัสสามะสวัสติโหตุยานิทัพูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตาลิเขตถาคะตังเทวนมนุสสะปุชิตังสังคังนมัสสามะสวัสติโหตุบทที่11อ,อาตานาติยปริสสัพะโลคาวินิมุโตสัพะสันตาปะวัชิโตสพพะเวระ มติกันโตนิพุโตจะตุวังภาวะสัพพีทิโยวิราชันตุสัพะพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตะรายสุขีธิคายุโกภาวะอภิวาทานะสีลิสะนิจังวุฒาปัจจาย,ยโนจัตารธรรมาวัฒนติอายุวันโนสุขังพลังบทที่12อาทิตตปริยายาสูตรเอวามิสตุตังเอกังสมยังภะควาคายายังวิหารติคาย,ยาสีเส สัททิงพิคุสหัสเสนะตัดะโขภาควาปิคุอามันเตศิสัพพังพิคเวอาทิตตังกินจะพิคเวสัพพังอาธิตตังจักขุงพิคเวอาธิตตังลูปาอาธิตังจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขูสัมผโสอาธิตโตยำปีทางจักขูสัมผสัสปัจจะยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอาทุขัมาสุขังวาตัมปิอาธิตตังกีนะอาธิตตังอาทิตตังราคขีนะโทสักขีนะโมหักขีนะอาธิตตังชาติยาชรามลเนนะโสเกหิปลิเทวิหิทุเขหิทิ อุปายาสิหิอาทิตตันติวาธามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมภโสอาทิตโตยมปิธาโสตสัมภัสสปัจจะยาอุปัชติเวิทยิตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขมสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังอาราคคินาโทชกินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามารณีนะโสเกหิปริเทวิหิทุเกหิตุมนาสหิอุปายาสหิอาทิตตันติวาธามิ ภานางอาิตังคันธาอาทิตาภานะวิญญาณังอาทิตังคานะสัมผโสอาทิตโตยมปีทางคานะสัมัสัปฏิยาุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมาสุขังวาตัมปีอธทิตตังเกนะอธทิตังอาทิตตังราคะเกนาโทสะินาโทหะเกนาอาทิตตังชาติยาชรามะระนีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิตโทมนาสหิอุปายาสหิอาทิตตันติวะทามิ ชีว aha อธิตาละสาอธิตตาชีวห h วิญญาณังอธิตตังชีวหาสัมผัสโสอธิโตชื่ยมปิทางชีวหหาสัมผัสสัปจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอัทุขมมาสุขังวาตัมปิอธิตังกีนะอธิตังอธิตังราคคีนาทสักคีนาโมหคีนาอธิตังชาติยาชรามะลานีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิทุมเสหิอุปายาสหิอทิตันติวะธามิ กายโยอธิโตโพทภาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายยสัมผสโสอธิโตยมปีทางกายยสัมัสปจิยะอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุขังวะทุขามาสุขังวาตัมปีอธิตังกีนะอธิตังอาธิตังราคาคินาโทสักินะโมหคินาอธิตังชาติยาชรามะรันีนะโสเกหิปริเทวีหิทุเกหิทุมนเสิหิอุปยาสิหิอธิตันติวาธามิ มโนอธิโตธรรมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมภสโสอธิโตยัมปีทางมโนสัมภสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังว่าทุกขังว่าอาทุกขะมัสุขังว่าตัมปีอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคขะขินาโทสะขินาโมหะินาอธิตังชาติยาชรามาระนีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนะเสีงหิอุปยาเสหิอธิตัติวะทามิ เอวัองปัสกาศสั่งพิคขวสุตตวาอริยสาวะโกสจักขูสมิปินิพินตติรูปเปจุปินิพินตติจักขูวิญญาณีปินิพินตติจักขูสัมพัสเสปินิพินตติยัมปีทางจักขูสัมพสปัจเจกยาวปัจจติเวทายิตังสุขังวะทุขังวะอาทุขังมาสุขังวะตัสมิปินิพินตติโสตัสมิปินิพินตติสัทเทสุ ปีนิพินตติโสตวิญญาณปีนิพินตติโสตสัมภสีปีนิพินตติยมปิทางโสตสัมภสปัจจยาอุปัชติวิทยุตังสุขังว่าทุขังวาอาทุขมาสุขังว่าตาสมิปีนิพินตติคนะสมิปีนิพินตติคันเทสุปีนิพินตติคณะวิญญาณปีนิพินตติภาาสัมภสีปีนิพินตติยมปิทางคณะสัมภสปัพจยาอุปัชติวิทยุตังสุขังว่าทุขังว่าอาทุกะ อทุกขรมอสุข nah ังวัตสมมปินิพินตติชีวะหายะปินิพินตติละเสสุปินิพินตติชีวะหาวิญญาณีปินิพินตติชีวะหาสัมภัสปินิพินตติยำปีทางชีวะหาสัมพัสสะปัจจะยาอุปชัติเวทายตังสุขขังวัทุกขังวัอทุกขรมอสุขังวัตสมมปินิพินตติกายะสมีปินิพินตติโพธพภิสุปินิพินตติกายะวิญญาณีปินิพินตติกายะสัมภัสปินิพินตติยำปีทางกายะสัมพัสสะปัจจะยาอุปชัติเวทายตังสุขังว ทุกขังว่าอาทุกขามาสุขังว่าตัสมิปินิพินตติมนัสมิปินิพินตติธรรมสุปินิพินตติมโนวิญญาณิปินิพินตติมโนสัมภเสปินิพินตติยมปิทางมโนสัมภะสัจจยาอุปชัตติเวทายตังสุขังว่าทุกขังว่าอาทุกขมาสุขังว่าตัสมิปินิพินตตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติยานังหุติขีณาชาติกุสิตังพมมะจะได้ยังกตังกัลนิยัง นาปังอิทัตายาติปชาาติติอิทัมบาวุจะพะคะวาอัตะมะนาเตพิขุพะคะวะตูภาสีตังอภินันทุงอิมัชมินจะปะณเวยากะละนัสมิงพัญญะมานีตัสสะพิขุสหัสสะอะนุป,ปาทายะอาสะเวหิติต,ตานิวิมุจิงสูติ บทที่13อนตัตตลคณาสุตังเอวามีสุตังเอกังสมัยังพระขวาราลาณสิยังวิหารติอิสิปัตตานีมีคาทายเตลละโขพระขวาราปจักรวะคีเยพิขูอามันมาเตสิลูปังพิฆาเวอนัตตาลูปังจะหิทางพิฆาเวอัตตาอภาาวิสนะนิยทางลูปังอภา,าทายะสังวเตยยละ,ะลเพทะจัลูเปอีวังมีลูปัง โตุเอวังเมรูปังมาอาหสิติยะสมาจัคโคภิกขเวรูปังอนัตตาตสมารูปังอภาทายสังวัตตินะจะลพัติรูเปอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอาหสิติยเวทนาอนัตวาทนาจะยีทางภิกขเวอัตาอะภะวิสานยีทางเวทนาอภาทายสังวเตยะลพิธาจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาหสีติ ยศมาจ้าโผพิคเวเวทนาอนัตตาแตสมา cow, เวทนาอภาทายสังวัตตินาจารพัติเวทนายะเอวังมีเวทนาโหตุเอวังมีเวทนามาอะโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิคเวสัญญาอะพระวิสะนยิทางสัญญาอภาทายสังวัตเตยะรับเพทะจสัญญาะเอวังมีสัญญาโหตุเอวังมีสัญญามาอะโหสีติยสมาจากโผพิคเวสัญญาอนัตตาจะ ตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตตินะจะรับพัติสัญญาญะเอวังมีสัญญาโมตุเอวังมีสัญญามาอะโหสิติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหีทางพิคเวสัตตาอะาวิสังสุณีทางสังขาราอาภาทายะสังวัตเตยุงรับเพถจะ สังขารีสุเอวังมีสังขาราหุตุเอวังมีสังขารามาอะหิสุนติยสมาจะโภพิคเวสังขาราอนัตตาตสมาสังขาราอาปาทายสังวัตตันตินาจะรับพติสังขารลสุเอวังมีสังขาราหุตุเอวังมีสังขารามาอะหิสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะเหทางพิกเวอัตาอภวิสานยิทาังวิญญาณังอภทายาสังวเตยยาลเพธะจะวิญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาอะโหสีติยสมาจะโขพิกเวสัญญาณังอนัตตาตสมาวิญญาณังอภทายาสังวตันติสังวตตตินาจารพติสัญญาณีเอวังมีวิญญาณังโหตุเอวังมีวิญญาณังมาอะโหสีติ ตังกินมัญยะทภพิคเววิโรปังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวิปัสินามาทำมังกลังุตังสามานุปสิตตงอิตังมามะอิโสหามัสมิอิโสเมอัตติโนหิตังพันเตตังกินมัญญะทพิคเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยัมปะนานิจังทุกขังวาตัง สุขังวาติทุขังอันเตยัมปนานิจังทุขังวิปะลินามะธรรมาังกัลลังนุตังสะมะนปสีตุงเอตังมามาเอโสหามัสมิเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตยัมปนานิจังทุขังวาตังสุขังวาติทุขังพันเตยัมปนานิจังทุขังวิปะลินา มาทำมังกลังนุตังสะมานุป,ปสิตุงเอตังมะมะเอโสหมามัสมีเอโสเมอตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาทัพิขวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจาพันเตยมปนะนิจังทุกขังวาตั้งสุข,ขังวาติทุกขังพันเตยมปนะนิจังทุกขังวิปะลีนามาทำมังกลังนุตัง สมานุปัสสิตุงเอตังมะมะอโสหามัสมิเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาทัพิขวิวิญญาณังนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยัมปะนานิจังทูกขังวาตังวาติทูกขังพันเตยัมปะนานิจังทูกขังวิปัสสินามาทำมังกัลังนุตังสามานุป um oh oh ัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสมีอัตติโนเหตังพันเตตัสสะมาหิตตะ ิกาเวยังกินจิตลูปังอติตนาคตปัจจุปนาฏชะตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหีนาวาปนีตังวาันทุเรสันติเกวาสพังลูปังนีตังมามาณีโสหามัสมินะมีโสอัตติในอวามีตังยะถาภูตังสมะปัญญายะทัธพังยากาจิเวทนาอติตนาคตปัจจุปนาอัชตังวาพระหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนีตาวายาทุเรสันติเกวาสภาเวทนา เนตังมะม,มานิโสห OH ัมัสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสมะปัญญายถาทัถพังยากาจิสัญญาอัติตานาคตาปจจุบันาอาชตังวาพันหิตาวา,า,วาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาตุเรสันติเกวาวาสัพพะสัญญานตังมะม,มานิโสห OH ามัสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสมะปัญญายถาทัถพัง ยกเกจิสังขาราอติตาณัคตปัจจุปนังอฉตังวาภิทาวาโอฬาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุเลสติเกวาสัพพีสังขารานิตังมะมะนิโสหามาสมินะมีโสอัตติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมะปัญญายะทัทธพังยังกินจิตวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปนังอชตังวาภิทาวาโอฬาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปนิตังวายันทุเลสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมามนีโสหามัสมีนามโสอัตติเอวามีตังยะถาภูตังสมะปัญญายะทัพพังเอวังปัสสังพิกะเวสุตวาอริยสาวะโกลูปัสมิงปีติพินติเวทนายปีติพินติสัญญายปีติพินติสังคารเลโุปีติพินติวิญญาณัสมงปีติพินตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตามิติยานังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพัมมะจะาลิยังกัตังกะระานียังนาปะรังอิทธายาติปชานาติติอิทัมาโวจัพขะวาอาตตมะนาปัญจวัคคียพิขุพะคะวาโตพาสิตังอภินนทงอิมัชมิจัปะนเวยาก,กะระานัสมิงพันญะมานีปัญจวัคคียานังพิขุนางอานุปาทายะ อาสะเบหิจิตตานิี้วิมุตจิงสูติ